สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คุณหมอคะ คุณหมอคะ คนไข้ที่เข้ามาใหม่อาละวาดอีกแล้วค่ะ พยาบาลสาวสวย รีบวิ่งเข้ามาตาม คุณหมอสาวใส่แว่น ที่เพิ่งจะเรียนจบใหม่ หนูชื่อกอย่าค่ะ เป็นคุณหมอ เพิ่งจะย้ายเข้ามาใช้ทุน รัฐบาล ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในชนบท หนูรีบเดินตามพยาบาลสาวสวยน้องเนไป เพื่อจะดูคนไข้ ผู้ชาย ที่ประสบอุบัติเหตุตกเขาความจำเสื่อม พอหนูเข้าไปในห้องคนไข้ ก็เห็นคนไข้กำลังอาละวาดอยู่ จนพยาบาลตกใจกันหมด หนูเลยสั่งให้บุรุษพยาบาลจับคนไข้เอาไว้ แล้วก็ให้ฉีดยา นอนหลับให้จนคนไข้หนุ่มรายนี้ สิ้นฤทธิ์แล้วก็หลับไป คนไข้รายนี้เป็นนักท่องเที่ยว มาเที่ยวบนภูเขา แล้วก็เกิดพลัดตกเขาขึ้นมา จนเพื่อนๆที่เป็นชาวต่างชาติ ช่วยกันพานักท่องเที่ยวรายนี้มาส่ง แล้วก็ทิ้งนักท่องเที่ยวรายนี้ไว้ ให้อยู่กับโรงพยาบาล สงสัยว่า เพื่อนๆของนักท่องเที่ยวรายนี้ คงจะบินกลับประเทศของตัวเองกันไปหมดแล้ว จะว่าไปคนไข้คนนี้ ก็หน้าตาดีเหมือนกัน แต่นักท่องเที่ยวคนนี้มีความผิดปกติ คือมีขนขึ้นเต็มตัวเลยค่ะ เป็นขนสั้นๆ ถึงจะดูแล้วไม่ยาวเท่าไหร่ แต่ก็เป็นจุดเด่นทำให้พยาบาล คุยกันเรื่องของคนไข้คนนี้ บางคนก็ถึงกับล้อ คนไข้รายนี้เลย จนหนูต้องดุพยาบาล ว่าห้ามเอาคนไข้มาพูดล้อเล่นกันแบบนี้ จนพยาบาลหน้าเจื่อนกันไปเลยค่ะ ที่คนไข้รายนี้ชอบอาละวาด หนูคิดว่าคงมาจากผลข้างเคียงของการกระทบกระเทือนทางสมองทำให้เกิดอาการแบบนี้ คนไข้ยังพูดจาไม่รู้เรื่องและชอบดิ้น ไม่ยอมอยู่นิ่งๆกับเตียง ช่วงนี้หนูเลยต้องให้บุรุษพยาบาล ช่วยกันมัดแขนขาคนไข้เอาไว้กับเตียง เพื่อที่เวลาคนไข้อาละวาดจะได้ให้ยาคนไข้ได้ง่ายๆหน่อย หลังจากที่ดูแลคนไข้คนนี้ ได้ประมาณสัก1 สัปดาห์ หนูก็ไปค้นคว้าหาข้อมูล เกี่ยวกับความปกติของคนไข้ ที่มีขนเล็กๆขึ้นเต็มตัว ยกเว้นที่ใบหน้า และหนูก็ได้เจองานวิจัย ของศาสตราจารย์นายแพทย์ท่านหนึ่งทำให้หนูรู้แนวทางวิธีการรักษา เพราะคนไข้มีความผิดปกติทางฮอร์โมน หนูกะว่าถ้าคนไข้อาการที่กระทบกระเทือนทางสมองเริ่มหาย พูดจาได้รู้เรื่องเมื่อไหร่ หนูก็จะเริ่มรักษาโรคแปลกประหลาดให้คนไข้ด้วย และพอมาถึงวันหยุดของหนู หนูก็กะจะกลับไปเซอร์ไพรส์แฟนที่อยู่กรุงเทพ หนูรีบขับรถกลับไปกรุงเทพ พอไปถึงคอนโดของแฟน หนูก็เปิดประตูเข้าไปเลย ไม่คิดเลยว่าการที่มาเซอร์ไพรส์แฟนของหนู ครั้งนี้จะทำให้หนูต้องเสียใจมาก เพราะแฟนของหนู ที่เป็นสถาปนิกหนุ่มกำลังแอบจี๊จ๊ะกับเพื่อนสนิทของหนู อยู่บนเตียง อย่างดุเด็ดเผ็ดมัน จนหนูถึงกับช็อกตาค้างเลยค่ะ ยืนตัวแข็งพูดอะไรไม่ถูก เพราะเพื่อนสนิทของหนู กับแฟนของหนูเห็นหนูแค่นั้นแหละค่ะ ทั้งคู่ถึงกับรีบแยกออกจากกัน แล้วหนูก็ส่งเสียงกรีดขึ้นมาดังลั่นห้อง แล้วก็วิ่งหนีออกมาจากห้องนั้น ไม่คิดเลยว่าเพื่อนสนิท กับแฟนจะทำกับหนูแบบนี้ได้ หนูเดินร้องไห้น้ำตาไหลย้อยโป๊กกลับไปที่รถค่ะ ระหว่างนั้น ยายแนนกับไอ้นุ้ยแฟนของหนู มันก็โทรเข้ามาที่เครื่องมือถือหนูใหญ่เลย แต่หนูก็ไม่ยอมรับสายใครเลย ไม่คิดเลยว่า ยายแนนกับไอ้นุ้ยจะทำกับหนูได้แบบนี้ ทั้งที่ยายแนนเอง เป็นแม่สื่อแม่ชัก พาไอ้นุ้ย มารู้จักกับหนูเองแท้ๆ ที่ไหนได้ พอหนูไม่อยู่ ทั้งสองคนแอบมากินกันเองแบบนี้ มันทำให้หนูเสียใจมาก แต่ก็ยังดี ที่หนูยังไม่เสียท่าให้กับไอ้นุ้ย แฟนตัวดีของหนู ตอนที่หนูยังเรียนอยู่ ไอ้นุ้ยมันชอบพาหนูมาคอนโดของมันบ่อยๆ แล้วมันก็ชอบอ้อนจะขอทำนู่นทำนี่กับหนู แต่หนูก็ขัดขืนไม่ยอมมันมาโดยตลอด สงสัยเป็นเพราะหนูไม่ยอมจุกกระดุบจุกกระดิบกับมัน มันเลยหันไปจุกกระดุบจุกกระดิบกับเพื่อนของหนูแทน พอหนูขึ้นรถได้ หนูก็รีบสตาร์ทรถบึงรถออกจากกรุงเทพกลับไปที่โรงพยาบาลที่อยู่ทางจังหวัดที่หนูทำงานทันที แล้วหลังจากนั้น หนูก็ทุ่มเทให้กับการรักษาคนไข้ พยายามจะไม่คิดเรื่องแนนและไอ้นุ้ยแฟนของหนูอีก ส่วนคนไข้ของหนู ที่ตกเขาที่ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง ก็อาการเริ่มดีขึ้น เริ่มพูดจากันรู้เรื่อง หนูก็ถามเขาว่าเขาชื่ออะไร เขาบอกหนูว่าเขาชื่อโทนี่ แล้วหนูก็ถามเขา โทนี่แล้วทำไมเพื่อนๆ ถึงบินกลับต่างประเทศแล้วก็ทิ้งโทนี่ไว้คนเดียวล่ะ โทนี่ก็เล่าให้ฟังว่าเขามักจะถูกบูลลี่จากเพื่อนๆ ตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เพราะเขามีขนขึ้นเต็มตัว ใครๆก็ชอบล้อเขา เพื่อนๆที่มาเที่ยวด้วยกัน ก็ไม่ค่อยจะชอบเขาสักเท่าไหร่ แถมเขายังเดินพลาดตกเขา เพื่อนๆคงเห็นว่าเป็นภาระ ก็เลยทิ้งเขา พอหนูได้ฟัง หนูก็อดสงสาร โทนี่ไม่ได้ และช่วงที่โทนี่พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล หนูก็เริ่มสนิทกับโทนี่มากขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นความน่ารักในตัวของโทนี่ ความจริงเขาเป็นคนคุยสนุกและ friendly มากถ้าได้อยู่ใกล้ๆ จะรู้เลยว่าผู้ชายคนนี้ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี และก็อบอุ่นมากด้วย หนูอยากจะช่วยเขา หนูก็เลยบอกกับโทนี่ โทนี่ หมอมีวิธีรักษา อาการผิดปกติของโทนี่ที่ขนขึ้นเต็มตัวด้วยนะ จริงเหรอครับคุณหมอกอย่า คุณหมอกอย่ามีวิธีรักษาโรคประหลาดของผมจริงๆเหรอครับ โทนี่ถามด้วยความดีใจ จริงสิ หมอไปดูงานวิจัยมาแล้ว โรคของโทนี่เป็นเพราะความปกติทางฮอร์โมน ทำให้ร่างกายสร้างขนขึ้นมา ทั่วตัวเลย แต่มันมีสมุนไพรตัวหนึ่งที่กินเข้าไปแล้วจะลดการทำงานของฮอร์โมนตัวนี้ได้ แต่สมุนไพรตัวนี้มันจะอยู่ในป่าลึก เดี๋ยววันอาทิตย์นี้หมอหยุด เดี๋ยวหมอจะพาโทนี่ไปหาสมุนไพรตัวนี้บนเขากันนะ พอโทนี่ได้ยินถึงก็ดีใจ ขอบคุณมากครับคุณหมอ ขอบคุณจริงๆเลยครับ แล้วโทนี่ก็เข้ามากระโดดกอดหนูแน่นเลยค่ะ จนขนที่ตัวของโทนี่ มาโดนเข้ากับตัวหนู ทำให้หนู รู้สึกแปลกประหลาด ใจเต้นแรงขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก มันร้อนวูบวาบไปทั้งตัวเลย ตั้งแต่เกิดมา เพิ่งจะรู้สึกแบบนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วพอถึงวันอาทิตย์วันหยุดงานของหนู หนูก็พาโทนี่ ขับรถขึ้นไปบนเขา เพื่อไปตามหาสมุนไพร โทนี่กับหนู เตรียมอุปกรณ์เดินป่า ใส่เป้ไว้ พอไปถึงที่เชิงเขาเราสองคนก็แบกเป้ เดินกันขึ้นไปบนเขา โทนี่หุ่นกำยำมากเลยค่ะ หนูเดินตามโทนี่ แล้วก็อดชื่นชมโทนี่ไม่ได้ เพราะร่างกายของโทนี่ บึกบึน สมกับเป็นผู้ชายมากเลย นี่ถ้าโทนี่ ไม่มีขนขึ้นเต็มตัว หนูคิดว่า โทนี่ต้องมีผู้หญิงมาชอบมากแน่ๆเลย เราสองคนเดินกันไปได้ประมาณสัก2 ชั่วโมง หนูกับโทนี่ก็แวะพักกันที่เพิงผาแห่งหนึ่ง ขณะที่เราสองคนกำลังนั่งดื่มน้ำ และคุยกันอยู่ อยู่ๆ ก็มีตะขาบตัวหนึ่ง คลานมาจากที่ไหนไม่รู้ ขึ้นมากัดที่ขาของหนู จนหนูตกใจ โอ๊ย เจ็บจังเลย ตัวอะไรกัดเนี่ย โทนี่ก็รีบเข้ามาดูหนู เป็นอะไรครับคุณหมอกอย่า สงสัยหมอจะโดนตะขาบกัดนะ เนี่ยรอยเขี้ยวของมัน ปวดขาจังเลยอะโทนี่ แล้วโทนี่ก็เลยกระเป๋าเป้ของตัวเอง แล้วก็เจอยาแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยก็เลยเอามาทาให้กับหนู ตะขาบ มันกัดตรงขาอ่อนด้านในของหนูซะด้วย แล้วโทนี่ก็เอามือของโทนี่ ที่มีขนขึ้นเต็มนิ้ว ป้ายยาแล้วก็มาทาให้กับหนู จนหนูสะดุ้งเลยค่ะ มันรู้สึกแปลกๆมากเลย เป็นไงบ้างครับ คุณหมอกอย่า ดีขึ้นไหมครับ เริ่มดีขึ้นแล้วแหละโทนี่ ทาแค่นี้ก็พอแล้วแหละนะ เพราะหนูไม่อยากจะให้โทนี่ทายาให้หนูต่อ เพราะถ้าโทนี่ยังทายาให้หนูต่อ หนูกลัวว่าหนู จะอดใจไม่ไหว อยากให้โทนี่เอาใจ เดี๋ยวจะไม่ได้หาสมุนไพรกันต่อ และระหว่างที่หนูกำลังจะออกเดินทางเพื่อตามหาสมุนไพรต่อนั้น อยู่ๆหมีตัวใหญ่มันก็โผล่มาจากหลังพุ่มไม้ กระโจนเข้ามาหาหนูกับโทนี่ จนเราสองคนตกใจรีบวิ่งหนีหมี โดยไม่คิดชีวิต โทนี่จูงมือของหนูวิ่งไปจนไปจนมุมอยู่ที่หน้าผา เจ้าหมีตัวใหญ่มันก็เดินตามมา แล้วมันก็ยืนขึ้น พร้อมกับแยกเขี้ยว และกางกรงเล็บออกมา หนูกับโทนี่มองลงไปที่หน้าผาด้านล่าง ซึ่งหน้าผาที่หนูมายืนอยู่มันเป็นน้ำตก โทนี่จึงตัดสินใจ ชวนหนูกระโดดลงไปในน้ำตก แล้วหนูกับโทนี่ก็กอดกัน แล้วก็กระโจนลงมาจากหน้าผา ทิ้งตัวลงมาที่น้ำตก เพื่อเอาชีวิตรอดจากเจ้าหมีร้าย พอร่างของเราทั้งสองคนตกลงมาที่น้ำตก โทนี่ก็ว่ายน้ำประคองหนูเข้าไปที่ริมฝั่ง เป็นอะไรไหมครับ คุณหมอกอย่า ไม่เป็นไรแล้วค่ะ หนูกลัวมากเลย โทนี่ก็เลยปลอบหนู ด้วยการเข้ามากอดหนูแน่นเลยค่ะ หนูรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมา เมื่อได้อยู่กับโทนี่ แต่คราวนี้ตอนที่โทนี่กอดหนู โทนี่ไม่ได้ใส่เสื้อแล้วนะคะ เพราะเสื้อของโทนี่ถูกกิ่งไม้เกี่ยวไปตอนที่กระโดดลงมา จากหน้าผาทำให้ขนของโทนี่ที่ขึ้นอยู่ทั่วตัวมาสัมผัสเข้ากับตัวหนู จนหนูเกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นมา จนลืมความกลัวเจ้าหมีร้ายตัวเมื่อกี้ไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นหนูกับโทนี่ก็เดินลัดเลาะกันไป ตามเลือบเขา เราเดินกันมาได้สักพัก มันก็ใกล้จะมืดแล้ว เราก็มาหยุดอยู่ที่ตรงปากถ้ำ คุณหมอกอย่าครับ ผมว่าคืนนี้เราไปพักกันในถ้ำดีกว่านะครับ ข้างนอกท่าทางจะมีสัตว์ร้ายเยอะ หมอก็ว่าแบบนั้นแหละ เราไปอยู่ในถ้ำกัน คงจะปลอดภัยมากกว่าพักค้างแรมกันอยู่ข้างนอก ก่อนที่จะเข้าถ้ำเราก็มานั่งกันอยู่ที่หน้าถ้ำเราสองคนนั่งคุยกันไป มองตากันไป โทนี่ก็บอกเป็นเพราะผมแท้ๆเลยนะครับคุณหมอ ถ้าคุณหมอไม่มาหาสมุนไพรเพื่อช่วยผมก็คงไม่ต้องมาลำบากแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกโทนี่ ฉันอยากช่วยนายจริงๆ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณหมอ คุณหมอหิวหรือยังครับ ก็เริ่มหิวนิดหน่อยแล้วแหละ แล้วสายตาของโทนี่ก็เหลือบเข้าไปเห็นกับเห็ดสีขาวๆดอกใหญ่ที่ขึ้นอยู่ใกล้ๆ กอหญ้าที่หนูนั่งอยู่ คุณหมอครับ นี่มันเห็ดนี่ครับ เดี๋ยวเราเด็ดมากินกันเพื่อประทังชีวิตดีกว่านะครับ แล้วโทนี่ก็ค่อยๆเอื้อมมือมาข้างๆที่หนูนั่งอยู่ และเอามือหนาอันใหญ่ที่มีขนขึ้นอยู่ของโทนี่ ค่อยๆแหวกกอหญ้าที่ขึ้นรกทึบที่หนูนั่งอยู่ข้างๆ ออกทีละนิดทีละนิด เพื่อจะเก็บเห็ด สีขาวดอกใหญ่ หนูก็ร้องบอกโทนี่ โทนี่ แหวกกอหญ้าเบาๆนะ เดี๋ยวไปโดนเห็ด เดี๋ยวเห็ดมันช้ำ กินไม่อร่อย ครับคุณหมอกอหญ้า แล้วโทนี่ก็ค่อยๆแหวกกอหญ้าเข้าไป จนมือของโทนี่เข้าไปในกอหญ้า แล้วก็ค่อยๆเด็ดเห็ดออกมา จากนั้นโทนี่ก็เอาเห็ดของ โทนี่ที่เด็ดได้มาให้หนู พอหนูเห็นเห็ดของโทนี่ใกล้ๆแค่นั้นละค่ะ หนูถึงกับตาโตอ้าปากค้างเลย โอ้โห โทนี่ เห็ดที่นายเก็บได้นี่มันใหญ่จังเลยนะ น่ากินจังเลยอ่ะ น่ากินก็กินสิครับคุณหมอ หลังจากนั้น ก็อ้าปากกินเห็ดของโทนี่เข้าไป อย่างอร็ดอร่อย หนูถูกใจเห็ดของโทนี่มากเลยค่ะ พอเราอิ่มแล้ว หนูกับโทนี่ก็เข้าไปในถ้ำ พอข้างนอกมันก็เริ่มจะมืดแล้ว แล้วเรา ก็หาที่นอน มุมเล็กๆในถ้ำ ข้างในถ้ำมันเย็นแล้วก็หนาวมาก จนหนูนอนตัวสั่นเลยค่ะ แล้วโทนี่ก็เข้ามากอดหนู พอโทนี่เห็นว่าหนูหนาว จนตัวสั่นไปหมด พอโทนี่กอดหนูแค่นั้นแหละค่ะ จากที่หนูหนาวๆอยู่ หนูก็รู้สึกร้อนขึ้นมาทันทีเลย เพราะตัวของโทนี่ ที่มีขนขึ้นอยู่เต็มไปหมด มันทำให้หนู รู้สึกอบอุ่น จนถึงกับร้อนเผาขึ้นมา พอโทนี่กอดหนูไปได้สักพัก หนูก็เริ่มมีความรู้สึกแปลกประหลาดเกิดขึ้นมา ความรู้สึกนั้น มันค่อยๆรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งไม่ต่างจากโทนี่ ที่เริ่มหายใจแรงขึ้น ตัวของโทนี่ก็เริ่มร้อนขึ้นไม่ต่างจากหนู จนหนู เริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ และหนู ก็รู้ได้ทันทีว่าเห็ดที่หนูกับโทนี่กินเข้าไป มันต้องเป็นเห็ดรันจวนแน่ๆเลย เพราะจากที่หนูศึกษามาบนภูเขานี้ นอกจากสมุนไพรที่หนูจะมาหาเพื่อช่วยโทนี่แล้ว บนเขานี้ ก็ยังมีเห็ดรันจวนขึ้นอยู่มากมาย ซึ่งชาวเขา ที่อยู่ในละแวกนี้ มักจะเก็บเอาไปให้คู่บ่าวสาว ที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ กินก่อนที่จะเข้าหอ คงไม่ต้องบอกนะคะ ว่าเห็ดนี้มันจะมีสรรพคุณอะไรมั่ง เพราะชาวเขาละแวกนี้มีลูกกันหัวปีท้ายปีเลยค่ะ และแล้วหนูกับโทนี่ก็ทนพิษของเจ้าเห็ดรันจวนไม่ไหว เราสองคน ก็ได้ชูวีดูวับกัน ไม่คิดเลยว่า ครั้งแรกของหนู จะเป็นการชูวีดูวับในถ้ำแต่มันก็มีความสุขดีนะคะ หนูปล่อยตัวปล่อยใจไปกับฤทธิ์ของเห็ดลันจวนจนเกือบถึงเช้าเลยค่ะ แล้วเมื่อคืน โทนี่ก็บอกรักหนูด้วย แล้วก็ขอหนูเป็นแฟน ซึ่งหนูก็ตกลง ยอมเป็นแฟนกับโทนี่ตั้งแต่เมื่อคืนไปเรียบร้อยแล้ว พอเราสองคนออกจากถ้ำแล้วก็เดินไปได้สักพัก หนูก็เหลือบไปเห็น สมุนไพรที่ขึ้นอยู่บนหน้าผา แล้วโทนี่ก็ปีนขึ้นไปเก็บสมุนไพรที่หนูกับโทนี่ ช่วยกันหามาได้ด้วยความยากลำบาก หลังจากนั้นเมื่อเราสองคนได้สมุนไพรที่จะช่วยรักษาโทนี่ให้หายจากอาการที่มีขนขึ้นเต็มตัวได้ หนูกับโทนี่ก็เดินไปเจอเข้ากับชาวเขา แล้วชาวเขาก็ช่วยพวกเราสองคนให้ลงมาจากเขา หลังจากนั้นผ่านไป2-3 เดือน เมื่อโทนี่ได้รับการรักษาจากหนู โดยใช้สมุนไพรที่หามาได้ ขนทั่วตัวของโทนี่ก็เริ่มหลุดร่วงไป จนตอนนี้โทนี่ไม่มีขนขึ้นตามตัวเต็มไปหมดเหมือนเดิมแล้วค่ะ โทนี่เหมือนคนปกติทั่วไปแล้ว หนูกับโทนี่ก็มักจะไปเที่ยว ดูหนังฟังเพลง ทานข้าวกันเหมือนคู่รักทั่วไป หนูคบกับโทนี่ก็มีความสุขมากเลย เพราะโทนี่เอาใจหนูเก่งด้วย แต่หนูก็แอบเสียดายอยู่ลึกๆ บางทีหนูก็ชอบโทนี่ ตอนที่โทนี่มีขนขึ้นเต็มตัวนะคะ เพราะมันเล้าใจหนูดีค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ